นี่เรากำลังถ่ายทอดสดอยู่นะคะ เอาเลยค่ะอุ้ยคนกดไลค์เต็มเลยจ๋า เยี่ยมไปเลย นั่นแหละถูกแล้วเร็วนิดนึงเร็วเร็วเร็วอีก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 โอ้โหสุดยอดพ่อดู ข้างไหนเลือกเลยค่ะทุกคนกำลังกดไลค์กดแชร์ให้น้องเจ้าขาอยู่นะคะ นี่เพื่อนๆบอกเจ้าขาสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้เจ้าขาค่ะ กดไลค์กดแชร์เลยนะคะ นี่ค่ะวันนี้น้องเจ้าขาจะมาสาธิตวิธีการล้างจมูกที่ถูกต้องให้เพื่อนๆนะคะ เริ่มได้เลยค่ะเริ่มเลยค่ะเราต้องก้มลงมาลูกก้มลงมา ไปเลยค่ะ นั่นแหละถูกต้องกดเข้าไปกดเข้าไปโอ้โหเก่งมากเลยค่ะเก่งมากเลยค่ะทุกคนกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์โอ้โหเก่งมากเลยค่ะ นี่ทุกคนบอกโอ้โหอย่างนี้ต้องสอนให้เด็กๆทำตามน้องเจ้าขากันแล้วนะคะเนี่ย
พ่อไม่คิดพ่อให้ดูกันหรือเปล่า
อะไรนะคะ
แม่ถ่ายให้มีดูด้วย
โอเค
มีโทรกับอีกมีนะ
ได้ ข้างไหนข้างนี้ ข้างนี้ค่ะใช่ นี่ทุกคนตบมือให้น้องเจ้าขาเลยนะคะเนี่ย ฝากกดติดตามน้องเจ้าขาด้วยนะคะ เริ่มเลยค่ะ โอ้ยมีคนดูเพียบเลยจ๋ามีคนดูเป็นร้อยเลยอะเอาไปเลยค่ะ ไปไปไปทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วโอ้โหยืดออกมานอนเคี้ยวนอนเคี้ยวสุดยอดค่ะสุดยอดค่ะสุดยอดค่ะเย้
เวลาเราไม่สบายเราต้องล้างมัน
บอกว่าไงบอกเพื่อนๆคะ
เวลาเราไม่สบายเราต้องล้างจมูกนะคะไม่งั้น เราก็หายไว
บอกว่าเวลาเราไม่สบายเราต้องล้างจมูกนะคะเราจะได้หายไวๆไม่ต้องกินยานะคะเพื่อนๆ
แต่จริงๆก็ต้องกินยาลดไข้เพราะว่าพ่อเป็นคนซื้อมา
แต่ไม่ได้เป็นไข้ไงลูก เราแค่ล้างจมูกก็หายแล้วค่ะ โอเคบ๊ายบายสวัสดีเพื่อนๆค่ะบ๊ายบาย